มาเริ่มต้นกันเปิดประเด็นเลยครับทำไมถึงต้องตัดใจ เขามีคนใหม่ แสดงว่าเขาไม่รักเราแล้ว ไฟมันมอดไปแล้วครับเขาไม่รักเราเราจะเสียเวลาไปทำไมล่ะครับต่อให้เราง้อตามเขาเขาคงไม่กลับมาหาเราหรอกครับเพราะฉะนั้น มันต้องตัดให้ขาดเลยครับ ตัดใจจากคนเก่าครับ แล้วไปมองหาคนใหม่ครับ
เขาไม่รักจริงก็ต้องปล่อยเขาไปครับอย่าฝืนให้มันเหนื่อยใจอย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย
ถ้าเขาทิ้งจากเราไปถูกป่ะครับก็เหมือนเขาทิ้งโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตเขาอะครับ ตรง ตรงนี้นะครับทำไมเราเราจะต้องไปเจ็บอะครับในเมื่อความจริงแล้วเนี่ยฝ่ายนู้นนะครับต้องต้องเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดครับ ทิ้งอะไรไม่ทิ้งมาทิ้งผมทิ้งผมถูกป่ะครับ จะทิ้งใครก็ทิ้งไปอย่ามาทิ้งเด็กวัดสุทธิแล้วกันครับคนดีทุกคน ครับ
สุดท้ายครับเจ็บและจำคือคนครับเจ็บและทนคือ ขอบคุณครับ
แล้วทำไมไอ้นี่ถึงมีแว่นดำและมีเคราด้วยเนี่ย มาลองดูดีกว่านะครับว่ามุมมองของทีมต่อไปของเรานี้จะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะเชิญทีมปามป้ามปามปามได้เลยค่ะ
เมื่อคนรักทิ้งเรานะครับ เราก็ต้องให้อภัยเสมอครับเพราะว่าเมื่อเราให้อภัยเขานะครับในสายตาคนอื่นเราก็จะดูดีครับเป็นพระเอกอะไรเงี้ย เราก็จะไม่เจ็บด้วยครับเขาก็จะไม่เจ็บหรือว่าถ้าเจ็บก็เจ็บเหมือนกับแค่มดกัดครับเจ็บนิดๆอย่างเงี้ยคนเรานะครับมีโอกาสพลาดได้เสมอครับและเหตุผลสุดท้ายที่ เราควรจะให้อภัยเมื่อคนรักจากเราไปนะครับ ก็เพื่อที่จะให้เขามีโอกาสได้เริ่มต้นกับเราใหม่ครับ
ที่พูดมานี้ สาวๆทางบ้านอาจจะหาหนุ่มๆนี้ยากไปหน่อยครับ แต่ ผมคนหนึ่งที่เป็นอย่างนี้ครับ